สวัสดีค่ะพี่น้อง มากับความหิวโหยค่ะพี่น้องวันนี้พ้อกับติ๋มสีผีบ้าค่ะพี่น้อง สี่โมงแลงอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกินเกาเจ้าค่ะ จอเลือดอีกแล้วชีวิตอีสี คนสายกินมันก็มักกินมันก็ต้องยอมรับชะตากรรมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พ้อกันกับก้อยเนื้อเด้อค่ะพี่น้อง ก้อยเนื้อติ๋มสีบ่บอกว่าก้อยบักนาวหรือก้อยขมแต่ว่ามี ผ้าขี้ริ้วด้วยพี่น้อง อืม หอมกับขวดได้อ่ะ มีสลัดแหน่พี่น้อง สลัดแก้วค่ะ อืมสลัดกันค่ะ <laughs> มาพี่น้องยอมกันค่ะ ข้าวเหนียวคือเก่ากับพี่น้องตามสไตล์ติ๋มสี นี่พริกทอด กระเทียม อืมข้าวเยอะพี่น้อง ปั่นเขาว่าใจมันเนี่ย เออดอกดอกพริกมันมันบ่เนาะ รูปเอาความมันของบักพริกเบย คุยบ่ได้ก็เอาผักคุยเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าวผักขี้ริ้ว ผักขี้ริ้วคนไทยเหมือนกันเพิ่นมาขายพี่น้อง มันขายอยู่ คือถุงหนึ่งครึ่งโล ถุงโลสองร้อยบาทเท่าพี่น้องถืออยู่เนาะ แต่ว่า อย่างอื่นมันบ่ค่อยมีเลยพี่น้อง ลืมอ่ะ อืมพอนะ เขาไปซื้ออยู่โรงเนื้อบ่มีพี่น้อง อืม จะว่ามันแซ่บหรือมันหิวหรือพี่น้อง อืมร่วมกันอันเนี้ยเออ คนเดือนเดือนนี้ติ๋มสีหูสตาร์เลย บ่ดีแน่นอนพี่น้อง เพราะว่า ติ๋มสีกิน ทุเรียนทอด น้องสาวส่งมาให้โลครึ่งพี่น้อง ก่อนสินอนก็หาแนวมากินคู่คู่มื้อพี่น้อง มันเป็นย่อย บ่มีวินัย บ่มีวินัยไขมันบ่ลดนะพี่น้องเนาะ ตอนแรกติมสิว่าสิเฮ็ดเนื้อลวกพี่น้อง ถ้าแม่นอยู่บ้าน บ่แม่นอบตบ่แม่นผู้ใหญ่บ้านนั่งไปช่วยงานบ่ได้กินเดะเนาะพี่น้องเนาะ โต๊ะชาวบ้านธรรมดาคือเรา บ่ได้กินเด้อเนื้อลวกพี่น้อง ติมสิก็ว่าสิเฮ็ดกิน ด้วยความที่หิวข้าวแรง ย้านเจ้าของเฮ็ดบ่แซ่บ เลยเฮ็ดก้อยคือเก่าพี่น้อง อื้อหือเผ็ดใจอะ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องตั่ว อื้อหือน้ำคั่ว คั่วอุ่น แจ่วแห้งบ่ดีอยู่ ปลากันยาวๆพี่น้องเอ้ย ซื้อมาใส่ตู้เย็นอะ เน่าเบิดพี่น้อง มันร้อนหลายตู้เย็นก็เอาบ่อยู่ อืม อืมกินสิจักสะแหงอะไรพุ่น จับมันต้นหนึ่ง ต้นใหญ่ค่ะ มันอยู่บ่ได้โดน แช่ตู้เย็นก็บ่ดี อืม แซ่บหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ นี่หอม ไปขอเพิ่นมา ล็อตสุดท้ายแล้วพี่น้อง ก้อยนี่ก็เบิดแล้ว อืมไปขี้เดียวพี่น้อง คนห้องกินบ่เหลืออีหลี ผักขี้ริ้วก็กิน คันแท่หน้าก็บ่เหลือนะพี่น้องเนาะ อืม คนทุกสองหน่วยพี่น้อง โอ้เขาพูดว่าแล้ว จะเป็นเด็กหน่อยเด้อพี่น้อง ติมสีเป็นตาทั้งเป็นตาสร้างเด้อ ผู้ใดเขาผู้ ยิ่งเขาจิมสีผู้ใดเขาผู้จิมสีขี้เกียจเด้อพี่น้อง มันสิคือสิขี้เดียดหยังเนาะพี่น้องเด็กน้อยเนาะ มันบ่ทันได้เข้าปากเพิ่นอยู่ เด็กน้อยมัน บ่มีความเข้าใจหยัง อืมย้านแต่บ่อิ่มหลาย จุกอักจ่อยมึง สีพี่บ่า เผาเพิ่นน้อยลงน้อยลงพี่น้อง เขาเชื่อเดียวแล้วมัน อืม หน้าร้อนมันมีหลายหลาย ผักขี้ริ้วมันยำบ่แหลกพี่น้อง เนียงเนียงเนียงเตะเขากูเลิศเลิศ คักขนาด มันเป็นระบบของเนาะ หาคำอยู่เด้อ จงไปกินอย่างอื่นอีกบ่พี่น้อง อืม กะหันจันใจ ลูกโดดจื้อเดียวเบิดหน่วย กระเพาะทะลุนี่เพิ่นสิรู้สึก อดสากินเนาะพี่น้อง โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว อืม จุกแล้วพี่น้องค่ะ จุกแล้วพี่น้องบ่ไหว จุกแล้วจุกแล้ว คำหนึ่งพี่น้อง ขึ้นอยู่ลิ้นปีเลย เศร้าค่ะพี่น้องเศร้า โอ้เผ็ดพี่น้อง เยี่ยมเอิกเลยค่ะพี่น้องค่ะ สองเอี่ยม ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยค่ะเด้อที่เขาว่าเบิ่งเป็นหมู่ติมสีพี่บ่าค่ะ ก่อนมื้อนี้แซ่บค่ะพี่น้องทึกแซ่บทึกหิว ฝากพี่น้องนำเด้อค่ะเด้อฝากช่องนำค่ะขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาช่องเป็นหมู่ติ๋มสีอีกเทื่อนึงค่ะอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวยสุขสุขคนเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้ติ๋มสีเด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามให้ติ๋มสีนำเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ